หืม มืดไวจัง ว่าจะมาหาซื้อของแต่งบ้าน ใครอ่ะ พอดี ฮัลโหลอุ๊ยมึงตบกูเหรอ เอากูสู้นะเอา เอา อะไรเอ่ย ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยต้อนรับเข้าสู่ช่องบอสชูสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผมอยู่ใน Endless IKEA หรือว่า IKEA ที่ไม่มีวันจบวันสิ้นผมก็ไม่เข้าใจ ว่ามันต้องการอะไรจากผม สงสัยว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยคงจะไม่ได้ซื้อแล้วสินะ เออพี่อ้ายมาแล้ว เอ๊ดูเหมือนเขาจะวิ่งเร็วไม่เท่าเรานะอ๋อ แต่ว่า แล้วฉันต้องเดินไปไหน อ๋อหากุญแจ สามดอก เพราะถ้าหากุญแจไม่เจอสามดอกเราจะเจอหลายดอกจากไอ้พวกนี้ มันตามมาแล้วตามมาติดๆด้วยแหละ มึงตามไม่น่ากลัวเลยอ่ะเพื่อนเอ้ย คิดว่าไงอ่ะ นี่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  ฉันทำอะไรอยู่ <laughs> อย่าบอกนะว่ามึงไล่แค่นี้เป็นไปไม่ได้นะเพื่อนรัก มันจะไม่น่ากลัวเอานะ โอ้โหแต่มันก็จะน่ากลัวใช่ไหมถ้ามันมีสองตัว โอเคครับ แต่ว่ากุญแจมันรูปร่างยังไงวะเนี่ย น่าจะหายากอยู่นะครับ เออ ตายแล้ว <laughs> เหงาเหลือเกินอุ๊ยเจอแล้วโอ้โหดอกมันเริ่มเทิม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งตบฉันนะ เออเราได้หรือยังเนี่ยกุญแจยังไม่ได้อีก หลบไปหน่อยหลบไปหน่อยหลบหน่อย เออได้แล้วหนึ่งดอก แกเดินตามฉันอย่างนี้จริงๆเหรอ กุญแจเนี่ยดอกใหญ่อยู่นะก็คงจะไม่ คงจะ คงจะไม่ยากเท่าไหร่มันมีกี่ตัวกันนะ ไอ้เจ้าพวกนี้ เราหลอกล่อให้มันเดินไปที่อื่นดีกว่าโอเคแบบนี้สวยงามโอ้โหตามมันแล้ว เฮ้ย จะไม่วิ่งหน่อยเหรอ ฮะเพื่อนรัก เพื่อนใจเย็นไปนะ เพื่อนเป็นผีนะ <laughs> โอ้ เอาไงดีครับ เฮ้ยเสียงเดินเงียบไปแล้ว โอ้โหแล้วเจอกุญแจด้วย จ่วย เหลืออีกอันเดียว อีกอันเดียวบอสจะทำได้หรือเปล่า หลบ หลบหน่อย มันมาแล้ว หลบเลย บ้าเอ้ย อ้อมก็ได้วะ กูอ้อมก็ได้ อีกดอกหนึ่งอุ๊ย ฟ้าฟ้า น่าจะใช่นะ นี่แหละ ดอกนี้แหละ ครบแล้วสามดอก ยังไงต่อ อย่าบอกนะกูผ่านเลย อ่า เราก็เดินไปตามทางแล้วกัน น่าจะพาเราไปทางออก ตามสไตล์อีเกีย เดินตามลูกศร อย่าบอกนะ ว่าเดินวนน่ะ มันไม่ถูกต้องนะอีเกียเอ้ย <laughs> มันไม่ถูกต้องนะอีเกีย เฮ้ย ประตูนี้อาจจะเป็นไปได้ บ้านะ ฉันจะเล่นจบแล้วเหรอ บ้านะ ไม่จริงอ่ะ โอ้โห <laughs> จบ